ตอนนี้จะบอกว่า ตั้งใจจริงๆคือตั้งใจพักผ่อนก็อาจจะใช่
อ๋อ
ตั้งใจประมาณหนึ่งแต่ว่าที่ มีเร็วๆนี้ก็จะเป็นเรื่องเพลงแต่เดี๋ยวจะเปิดตัวอย่างใช่ครับมีเรื่องผลงานเพลง
อา คือช่วงนี้ยังไม่ได้มีงานแสดงอะไรเป็นเรื่องเป็นราวใช่ไหมคะ?
ตอนนี้เหมือนแบบว่า ชอบความจริงชอบด้านเพลงมาตั้งแต่เด็กประมาณหนึ่งตอนนี้อาจจะมีเรื่องเพลงหวังว่าจะสามารถทำให้ได้
อ๋อ
รับฟังกันเร็วๆนี้
จะมาเป็นนักร้องจับไมค์
ว่า น่าจะอย่างนั้นนะความจริงที่ทุกคนอาจจะไม่ทราบคือผมไปประกวดหลายอันนะฮะไปแข่งใน
อ้าวเหรอ
ฐานะดารานักแสดงนี่แหละฮะไปร้องไปก๊อปปี้อะไรหลายอย่างมาก
อ๋อ
แต่เห็นเคยเห็น
แสดงว่า
The Face Off ใช่ไหมครับ
จะ Face Off ไปมาจนจำไม่ได้เลยมีกี่อันบ้าง <laughs> จริงๆ
พี่เอสเดินหน้านิดหนึ่ง เดินหน้าใกล้ไมค์นิดหนึ่ง
โอเคครับ
โอเค เออ ก็คือเคยไป เขาเรียกว่าเป็น หนึ่ง ความฝันของพี่เอสอยู่แล้ว ที่แบบอยากจะเป็น
เป็น เออนี่ความแปลกฮะไม่ ไม่ใช่ความฝันว่าอยากเป็นนักร้องแต่เป็นความชอบ เพราะผมรู้สึกว่าบทเพลงมันสามารถสิ่งที่บทเพลงมันคือสิ่งที่ถ่ายทอดความอัดอั้นในใจ
อ๋อ อา
บทเพลงมันถ่ายทอดความอัดอั้นในใจที่เราไม่อยากพูดในบางครั้งเราก็บอกผ่านบทเพลงอันนั้นคือความในใจที่ชอบ
อ๋อ เออ อันนี้คือลงทุนเองอะไรเองหมดเลยเปล่าคะ หรือว่ามีค่ายยังไงคะพี่เอส?
ก็มีมีพี่ครับมีรุ่นพี่ไม่รู้เปิดตัวได้หรือยัง
อ๋อ มีนายทุนให้เรา
ก็คือไปอัดเสียงกับพี่เขาแล้วอย่างเงี้ยฮะใช่ครับ
อ๋อ แต่ทำเป็นซิงเกิลก่อนหรือตั้งใจยังไงคะพี่?
คงเป็นร้องเอ่อ featuring กับพี่เขาก่อนครับยังไม่ใช่เพลงของตัวซะทีเดียวกับพี่เขาก่อนแต่ก็เป็นเพลงแนวที่แบบว่าให้กำลังใจแง่คิดประมาณหนึ่ง
อ๋อ อ๋อ
อันนี้ใช่ไหมครับที่พี่เอบอกว่าจะเป็นโปรเจกต์ที่ซุ่มทำ
อา
ใช่ครับใช่
อ๋อ ก็
เออ
พอดีไปซุ่มทำ
คือเปิดเผยได้แล้วใช่ไหมพี่
รอพี่เขาเปิดเผยฮะ <laughs> ผมเลยว่าคือพี่เขายังไม่ได้ให้
<laughs>
deadline มาว่าจะเปิดเผยเมื่อไหร่ยังไง
เออแต่ว่าก็คือมีแน่
ใช่ครับ
ๆ แล้วได้เห็นปีนี้
ใช่ครับได้เห็นแต่อาจจะเป็นแค่แบบเบรกทุกคนแบบว่าโอ้โหมาเป็นเอาแค่ร้องร่วมนะครับแค่ร้องร่วมไม่ร้องแต่หลังแต่หลังจากนั้นนะมี
อ๋อ ยังไม่ได้เป็นโซโล
plan มี plan ไว้หลังจากนั้นใช่ครับ
อ๋อ
เป็น featuring ตอนนี้เป็น featuring ก่อน
เออ แล้ว แล้วแนวเราจะเป็นแนวอะไรยังไงอะคะพี่เอสขา
แนวเพลงของผมอะฮะที่ชอบ่
ใช
ชอบเพื่อชีวิต
อ๋อ เหรอ เราจะมา เวย์ นั้นเลย
ผมเป็นคนชอบคือถ้าบอกว่าเพื่อชีวิตแล้วคนก็จะคนไทยเราก็จะไปตีทำนองดนตรีใช่ไหมฮะ
อา
ผมชอบเนื้อเพลงของเพื่อชีวิต
อ๋อ
ผมชอบเนื้อเพลงของเพื่อชีวิตเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ได้หมายความว่าชอบดนตรีแนวนั้นคือทุกแนวเลยอย่างเช่นแบบ
อืม
เคป๊อป
เคป๊อปที่เป็นแนวที่มันสามารถเป็นเพลงที่ให้แง่คิดคนได้เงี้ยผมชอบหมดเลยแบบว่า
ค่ะ
Live and Learn
อา
อย่างเงี้ยฮะแบบว่าทุกคนเคยร้องไห้อะไรเงี้ยมันคือเป็น
อา
จะบอกว่าเพื่อชีวิตก็ไม่ใช่เป็นเพลงที่แบบชอบในเนื้อหาของเพลง
อ๋อ คือ คือเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับ เล่าเกี่ยวกับชีวิต เกี่ยวกับ
เกี่ยวกับชีวิต
ความคิด แนวคิดอะไรต่าง
คือผมรู้สึกว่ามันอยากจะให้เป็นอะไรที่มันสะท้อนให้คนได้สะท้อนให้ประโยชน์คนที่เขาไม่ได้แค่ฟังแล้วแบบบันเทิงอย่างเดียว
ๆ แล้วเราคือมีส่วนร่วมในของเนื้อเพลงด้วย หรือว่าดนตรีด้วยไหมคะพี่เอส?
ตอนนี้ยังอยู่ในขั้น plan อยู่เลยครับขั้นเริ่มต้นอยู่เลยครับยังไม่ได้แบบว่า
อืม
plan ลึกซึ้งใช่ครับ
จะได้เห็นอะไรยังไงเมื่อไหร่อะครับพี่เป็นรูปเป็นร่าง
เอ่ออันอันแรกน่าจะเป็นเรื่อง featuring ก่อนฮะ
อืม
น่าเป็น featuring ก่อนเดี๋ยวต้องถามพี่เขาครับเมื่อไหร่
เออ
เออ ว่าปล่อยเมื่อไหร่
แต่ว่าทำการอัดเรียบร้อยแล้ว
ครับ ขออนุญาตถามอีกหนึ่งเรื่องครับกับที่มีกระแสข่าวมาว่าพี่เอกับคุณภรร ยา ได้มีการหย่ากันแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ตอนนี้เป็นเรื่องราวมันเกิดขึ้นอะไรอย่างไรพี่เอสพูดเท่าที่พี่เอสได้
อา คือ เกิดขึ้นยังไงอันนี้ คือความจริงต้องยอมรับว่าผมก็ไม่ได้พูดมานาน
อืม
ไม่ได้พูดมานาน เพราะว่าจริงๆคือไม่ได้อยากจะ เพราะสื่อพูดออกไปทั้งหมดก็ลูกโตขึ้นมาก็จะเห็น
อืม
ผมแค่อยากจะบอกว่าผมทำ ผมรู้สึกผมประคับประคอง ทำหน้าที่ของ ประคับประคองครอบครัวได้ดีที่สุดเท่าที่ผมทำได้ สิ่งที่เขาต้องการยังไงผมไม่มีสิทธิ์ที่จะไปขัดขวางความต้องการของคนอื่น เขาต้องการยังไงผมก็รู้สึกว่าต้องเคารพการตัดสินใจของเขา
อืมสภาพจิตใจตอนนี้คือดีขึ้นไหมคะพี่เอสขาหรือว่า
ความจริงมัน อันนี้อีกเรื่องที่ผมไม่เคยพูดเหมือนกันว่าที่สงสัยว่า
อืม
เอ๊ะ อาการป่วยทุกคนสงสัย
เออ
มันก็มีรู้มาแล้วว่ามีอะไรบ้าง
ค่ะ
ไอ้สาเหตุต้นเหตุมันคืออะไร หมอก็ค่อนข้างจะทราบแล้วว่าจากอะไร
เกิดมาจาก
อืม
เรื่อง
เอ่อ อาจจะเป็นเรื่อง โอเค ผมเป็นโรคไมเกรนแต่เด็กใช่ไหมฮะ ที่บอกว่าเป็น
อืม
hyperventilation syndrome
ค่ะ
แล้วก็หายไปแล้ว
เออ
แต่แค่ผมไม่เคย เราไม่เคย ผมไม่เคยไป search research ดู เอ่อ ว่า อ้าว โรคนี้มันสามารถทำให้หัวใจวายได้
อ๋อ
ไมเกรน ถ้ามันถึงความเครียดในขั้นสุดของมันที่แบบหนักๆ ลองไป search ดูก็ได้ ผมก็เลย อ๋อ มานั่งย้อนว่า พอดีมันความจำมันกลับมาได้พอดี อันนี้ อันนี้ไม่ได้ว่าปิดข่าวเลยครับ มัน มันเพิ่งกลับมาสัก น่าจะเดือนสองเดือน
อืม
ว่าวันนั้นมันเกิดเหตุได้ยังไง มันเกิดอะไรขึ้น แล้วพอดีมันก็มีความจำบางอย่างที่กลับมาว่าวันนั้นมันเกิดอะไรขึ้น
แต่จริงๆก่อนหน้านี้คือจำไม่ได้จริงๆใช่ไหมคะพี่เอ
อ๋อ
จำ เอ่อ จำไม่ได้ทั้งหมดทุกเรื่อง แต่ว่ามันทยอยกลับมา ทยอยกลับมา ทยอยกลับมา แล้วก็ไอ้ที่ผมสงสัยมานานก็เพิ่งทยอยกลับมา
แล้ว
อ๋อแต่ว่าตอนนี้มันเหมือนแบบมัน flashback กลับมาแล้วว่าตอนนั้นมันเกิดสถานการณ์อะไรเราถึงมีความเครียดหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมพี่เอส
ใช่ครับใช่ ใช่ครับแล้วก็ไอ้ที่ flashback ก็คือผมก็ยังคิดว่าฝันไปเองหรือคิดไปเองหรือเปล่า
อืม
ก็ถามทุกคนที่สนิทรู้จัก ก็จะมีบางคนที่รู้ว่าผมไประบายความรู้สึกกับเขา
อ๋อ
ใช่
แล้วพอความจำออกมาเนี้ยครับขออนุญาตถามได้มีการพูดคุยหรือพยายามปรับความเข้าใจกันไหมครับพี่
ก็ผมพยายามทำหน้าที่ของผมดีที่สุดแล้วครับ ตอนนี้ผมแค่รู้สึกว่าผมทำหน้าที่คุณพ่อดีกว่า ให้ดีที่สุด
อืมอืม ตอนนี้แบ่งหน้าที่กันยังไงคะพี่เอชาที่ตกลงกัน
ก็ทำหน้าที่คุณพ่อคุณแม่ครับ
อ่าฮะ
ทำหน้าที่คุณพ่อคุณแม่
หมายถึงว่าตัวเขาก็ยังอยู่ไทยแล้วก็
ก็ยังอยู่ไทยครับ
อ๋อแต่ว่าอยู่แยกบ้านกันอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ก็เราก็อันนี้เป็นสิ่งที่ผมยังไม่ทราบเหมือนกัน
อ๋อยังไม่ชัดเจนตรงนี้
ผมก็อยากให้เขาบอกดีกว่า
อ๋อเออ
ติดต่อครับ พยายามคุยสอบถามแต่ว่าเขาอยู่ตรงไหนเนี่ย
อืม
ผมเองก็อยากทราบ
อ๋อ
ครับ
หมายถึงว่าแล้วตอนนี้ลูกลูกคืออยู่กับพี่เอสใช่ไหมคะ
แต่ว่าตอนนี้พี่
เออก็ไปไปมาๆครับ
อ๋อ
แต่ตอนนี้พี่เอเป็นไงบ้างครับโอเคขึ้นไหมพี่หรือว่า
อืม
เอ่อ
ต้องทำงานเพื่อจะได้ไม่ต้องอะไรเครียด
เพิ่งมานั่งคิดย้อนว่าเฮ้ยไอ้โรคที่เราคิดว่าหายอ่ะมันอาจจะมีไอ้ขั้นลึกที่ผมไม่เคยรู้
อืม อืม
ก็เลยพยายาม หาอะไรที่ทำกิจกรรมที่ไม่เครียด
ค่ะ
ไม่ใช่ไม่เครียดสิฮะทำกิจกรรมอะไรที่ไม่ต้องคิดเยอะลึกเกินไปกลัวว่ามันเดี๋ยวมันจะไปกระตุ้นหรือเปล่า
อืม อืม
เพราะว่าไอ้เอ่อเอาเครื่องกระตุ้นหัวใจผมมันเพิ่งทำงานไปเมื่อสัก
ครับ
อีกทีหนึ่งแล้วผมเพิ่งมานั่งย้อนตั้งแต่ป่วยจนครั้งแรกทุกอย่างมันเป็นนี่หมดเลย
อ๋อ
คือไอเหตุการณ์ที่ทำให้เครื่องทำงาน เป็นเหตุการณ์จาก สถานการณ์เดียวกันแต่คนละวันหมายถึงว่า
อืม
ประโยคที่หูได้ฟังตอนนั้น มันคือประโยคจากบุคคลเดียวกันพูดเหมือนกันหมดเลย
พี่เอมี
ผมก็เลย
อืม
อะไรอยากจะขอบคุณกำลังใจที่ส่งมาให้เราหรือเป็นกำลังใจกับเรากับสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราไหมครับพี่
อืม
ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับขอบคุณมากๆครับที่ทุกคนให้กำลังใจผมแล้วก็ เอ่อ เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ทุกคนมีทั้งเข้าใจแล้วก็ไม่เข้าใจ มีเรื่องอีกหลายเรื่องที่ผมไม่ต้องพูดดีกว่า พูดไปต่อให้ผมได้ประโยชน์และคนอื่นเสียประโยชน์จะพูดทำไมเพราะผมคำนึงถึง ถึงความรู้สึกของลูกเป็นหลัก ทุกวันนี้ถ้าทุกคนอยากจะเข้าข้างผมหรือเข้าข้างคนอื่นหรือว่าผมว่าคนอื่น ไม่โกรธเลย ตอนนี้สิ่งที่สำคัญคือผมทำทุกอย่างเพื่อลูกเท่านั้นเองครับ
ครับ
ก็ขอบคุณกำลังใจนะครับ
ขอบคุณพี่เอสด้วยนะครับที่
ขอบคุณนะคะพี่เอสค่ะ
ที่ให้สัมภาษณ์ขอบคุณนะครับ